สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับพี่ Pirch นะคะ พี่ Pirch กำลังจะให้ขนมหมาอยู่นะคะ ซึ่งเป็นมันนะคะเคยคิดว่าเป็นมันสำปะหลังใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่มันสำปะหลังนะคะ มันคือ มันเหลืองนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปป้อนอาหารด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่ Pirch จะให้มันบนพื้นนะคะ มันโอ้ย เกือบเลียมือพี่ Pirch เลย แล้วมันก็จะ เลียแล้วก็กินเองนะคะ แล้วก็เราก็ต้องให้มัน นะคะ แล้วก็ให้มันแบบอร่อยอร่อยนะ แผ่นนี้หมดแล้วนะ แผ่นนี้หมดแล้วอ่ะวางไว้ตรงนี้ถ้าหมดแล้วนะคะ แผ่นนี้ยังไม่หมดเลย ที่จริงยังไม่อิ่มเลย เห็น มันอยากกินอ่ะสงสารมันก็ให้ก็อยากให้มันกินอยู่นะ กินเลยกินเลย กินเลยกินเลยกินเลยไม่ต้องว่าไม่ต้องว่า กินให้อร่อยอร่อยมันทุกอันอร่อย เราก็จะให้มันกินนะคะ แบบของมันนะคะ ถ้ามันอยากกินแบบไหนก็ให้มันกินแบบนั้น น่าสงสารน่าสงสารมัน เหมือนพี่ Pirch คิดว่ามันน่าสงสารนะคะ มันเกิดก่อนพี่ Pirch อีกอะ เนี่ยกล้วยประมาณอายุสัก2 ขวบกล้วยมานี่มานี่มากินมันเลย มากินมันเลย ไม่กินอ่ะอิ่มแล้วเหรอใช่มันน่าจะอิ่มแล้วค่ะอ่ะ นี่นะมันจะ ค่อนข้างอยากจะกิน ตัวที่เป็นลูกมันเนี่ย ตัวไหนชื่อ1กับ2นะ มันตัวเท่าๆกันอะค่ะ มันสองตัวนี้ชื่อ1กับ2ตัวนี้ชื่อกล้วย ก็อยู่ไหนมาแล้วมากินมันเร็วอร่อยอร่อยมันอร่อยนะ นี่นะคะเราก็จะให้มันกินนะคะ แล้วก็น่าจะอร่อยอะค่ะมัน น่าจะพูดว่ามันอร่อยนะคะ ที่พอคิดว่า
ครับ436
นี่นะคะก็
คุณลุงตะวันนะครับชื่อรับชื่ออะไรครับ
พี่พัฒน์พงศ์รุ่งวันอยู่ในบ้าน ครับสามี
ชื่ออะไรนะพี่
พัฒน์พงศ์ครับ
โอเคเรียบร้อย
โอ้มันบอกว่ามันอยากกินมากเลยนะคะ เนี่ยดูสิมันดูท่าทางมันก็รู้แล้วค่ะ ถึงมันจะไม่ใช่คนนะคะ แต่เราก็รู้นะคะว่าท่าทางมัน อุ๊ยอันนี้สงสาร ตัวนี้ชื่อกล้วยนะคะ ที่ตามที่บอกนะคะ มันเป็น แม่ของตัวนี้นะคะ แล้วเราเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องให้มัน แล้วก็จะให้ มันชิ้นใหม่นะคะ ตอนเนี้ย ทุกคนอาจจะเห็นนะคะว่ามันอาจจะมีแบบนี้เนาะ แล้วก็จะฉีกมันออกมานะคะแป๊บนึงนะคะพี่เพิร์ดขอไปล้างมือก่อนนะคะอ่ะคุณพ่อช่วยถือไว้ให้หน่อยค่ะสองมือค่ะพี่เพิร์ดไปล้างมือก่อนมือเลอะหมดแล้วค่ะ ก็นะคะ <laughs> ก็มันนะคะนี่คือมันนะคะนี่ให้ดูเต็มๆนะคะให้มันนะคะก็โอเคแล้วนะคะ ใครคิดว่าพี่เพิร์ดไปสวนสัตว์หมาไม่ใช่ค่ะ พี่เพิร์ดน่ะอยู่ที่บ้านพี่เพิร์ดแต่ว่า เอ้ยน้าต่ายอ่ะเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็มีหมานะ พี่เพิร์ดไม่ต้องไปสวนเลี้ยงหมาเลย แต่ว่าพี่เพิร์ดสามารถเห็นหมาได้อะไรอะไรอร่อยอร่อยนะอร่อย อยากกินมันอีกใช่ปะ พี่เพิร์ดขอกินเองบ้างนะ อร่อย พี่เพิร์ดกินเองอร่อยกว่า ใจจะให้พี่เพิร์ดกินไหมกล้วยมาเร็วมัน สงสัยมันเงียบนะคะ กล้วยมาเร็วมัน แล้วก็จะโปรยให้มันกินนะคะ พอเราโปรยให้มันกินนะคะมันก็จะ หยิบมากินเองนะคะ มันก็ กินได้นะคะ
จ่ายรายปีตอนนี้
แล้วก็
มีบัตรเลยไหมให้บัตรไหม
เราสามารถ
ต้องเก็บไว้ในบัตรพ่อนั่นน่ะ
ทำไว้ให้มันกินแบบนี้ได้นะคะ
เก็บไว้
อร่อยค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม มันจะพูดว่าห้องๆนะคะมันไม่พูดเพราะว่ามันคงอยากจะกินมันขี้เกียจพูดละค่ะ เห็นไหมมันปีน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 น่ารักมากเลย
ไม่รู้
นะคะเราสามารถโยนให้มันหยิบนะคะแต่ว่ามันต้องเอาชิ้นใหญ่ๆนะคะถ้าซึ่งเราก็ต้องเอาชิ้นใหญ่ๆให้มันนะคะ รวมกับรสชาติมันแล้วเนี่ยอร่อยค่ะแต่พี่เพิร์ดต้องเสียสละให้หมา พี่เพิร์ดอัดคลิปวิดีโออยู่นะคะพี่เพิร์ดทำ YouTube ค่ะ อ่ะ นะคะก็ แล้วก็สามารถโยนได้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อช่วยถือหน่อยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ให้3ตัวนี้นะคะมันมี4ตัวแล้วก็จะให้โยนมันไปนะคะแล้วมันก็จะไปเอามาเองนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้พี่พลก็จะโยนมันนะคะแล้วก็จะให้ทีละนิดทีละหน่อยอันนี้ขอกินเองได้ไหมไม่ได้เหรอโอ้ให้ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าคุณพ่อก็ถือมาให้พี่เพิร์ดนะคะไม่รู้ว่าคุณพ่อเมื่อยมือหรือเปล่าแต่พี่เพิร์ดให้คุณพ่อถือให้นะเฉยๆนะคะ พี่เพิร์ดก็กินเองด้วยนะไม่ใช่ให้แบ่งให้หมาอย่างเดียวนะ ถ้าพี่เพิร์ด ให้หมากินอย่างเดียวพี่เพิร์ดคงเห็นมันแล้วเป็นหมาแล้วอยากจะกิน โอ้พอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวให้ ค่ะมันก็จะทำแบบนี้แหละค่ะมันบอกว่าอร่อยอร่อยขออีกขออีกแบบนี้นะคะ เราก็จะให้มันกินนะคะในแบบที่มันชอบนะคะ เราก็จะเอาไว้ตรงนี้นะคะให้มันกินนะคะเอาสงสารสงสารสงสารอ๋อเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้ มันก็จะ โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องเอามือให้แล้ว สงสารมันเนาะพี่เพิร์ดก็ทำให้มันอะทุกวันมั้งอ๋อไม่ใช่ทุกวันบางครั้งบางครั้งบางครั้งเขากินในนะอันเนี้ย เอาไหมกินไหมกินไหมกินไหมเอามามามา ให้มันกินนะคะ แล้วก็จะให้ก้อนมันแบบใหญ่ๆเลยนะคะ
ชม ดู สี่ตัวครบเลย
ก็เราก็จะ ให้มันกินนะคะแบบที่มันชอบนะโอ้ยลิ้นมันโดนนิ้วพี่เพิร์ดค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ตื่นเช้ามาพี่เพิร์ดยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย เพราะว่าป้อนมันอยู่ค่ะแล้วก็กินข้าวค่ะ มันน่าจะพูดว่าอร่อยเอาเกอร์ไม่ได้กินเลยเกอร์ บอกว่าเกอร์อยากกินขอกินบ้างพี่เพิร์ดให้ เกอร์ เอา ใครเขาให้แก ตัวนี้กล้วยนะคะ เพิร์ดก็ตามไปบอกให้เกอร์บ้างเกอร์น่าสงสารเกอร์ไม่ได้กินเลย อ๋อตัวรีวิวนะคะ ใครคิดว่าตัวไหนกินเยอะสุดหรอคะ ตามลักษณะของมันเลยนะคะ อุ้ยใครเขาให้กินแบบนั้นกันล่ะ กินก็อร่อยไม่แบ่งให้เลยอุตส่าห์เอามันมาให้กินนะเนี่ยแถมยังไม่แบ่งกันด้วย ก็ มันก็ชอบกินมันแหละค่ะ พี่พอดกินนิดเดียวเองมันน่ะกินตั้งเยอะค่ะ ก็เรานะคะก็พี่เพิร์ดนะคะก็ยังชอบมันอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่เพิร์ดขอกินเองบ้างนะคะงั้นสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ อันนี้เป็นคลิปธรรมดานะคะ